สวัสดีค่ะพี่ว่าวคะ
ครับผม
ค่ะเดี๋ยวก่อนนะคะเสิร์ฟนะคะจาก Facebook เสิร์ฟชงฟาดนะคะวันนี้นะเสิร์ฟดีใจมากๆนะคะที่วันนี้พี่ว่าวให้เกียรติมาเป็นสัมภาษณ์พิเศษนะคะแต่น้องๆอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะพี่เสิร์ฟแล้วพี่ว่าวคือใครพี่เสิร์ฟขออนุญาตแนะนำทางสายนี้เลยนะคะ
ครับ
ก็คือคุณเลอภพโสรัตน์นะคะบรรณาธิการฝ่ายข่าวกีฬาเดลินิวส์ถูกต้องนะคะพี่นะคะวันนี้เสิร์ฟเองก็เห็นว่าพี่ว่าวขออนุญาตเรียกเป็นพี่ว่าวเนาะเราได้รู้สึกเป็นกันเองน้องๆฟังเสียงก็รู้สึกเป็นกันเอง
ครับผม ยินดีครับคุณเสิร์ฟครับยินดีครับ
ค่ะ พี่ว่าวขาคืออย่างนี้ค่ะเสิร์ฟเห็นพี่ว่าวเนี่ยอยู่ในวงการสื่อมวลชนมานานเกือบ30 ปีก็คือทำข่าวกีฬามาหลายประเภทแต่ว่าที่เสิร์ฟสนใจเพราะว่าเห็นพี่ว่าวเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่รักตะกร้อมากนะคะคือถึงกับเคยเขียนบทความนวนิยายเกี่ยวกับตะกร้อที่รักเลยนะพี่เนาะใช่ไหมคะวันนี้เสิร์ฟก็เห็นว่าช่วงเนี้ยนะคะพี่ว่าวขาเดี๋ยวเราค่อยคุยอดีตกันพี่ว่าวขาคือช่วงนี้นะคะจะเป็นการแข่งขันที่กำลังฮิตมากนั่นคือการแข่งขันรายการใหญ่ของสมาคมตะกร้อแห่งประเทศไทยนั่นก็คือรายการแข่งขันตะกร้ออาชีพไทยแลนด์ลีกเนาะนะคะวันนี้เสิร์ฟก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะวันนี้หลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะละวันนี้ถ้าเราเอาสื่อมวลชนที่อยู่ในตรงเนี้ยสัก30ปีเนี่ยมาพูดให้ฟังว่าตะกร้อมันเป็นอย่างไรแล้วมันจะต่อไปได้อย่างไรเนี่ยเสิร์ฟว่าน้องๆคงอยากฟังทัศนคติของพี่ว่าวมากๆเลยนะคะนั้นเสิร์ฟขออนุญาตคำถามแรกเลยนะคะในมุมมองของพี่ว่าวเกี่ยวกับการแข่งขันตะกร้อหรือการเล่นกีฬาตะกร้อบ้านเราอะค่ะพี่ว่าวคะที่พี่ว่าวเนี่ยเป็นสื่อมา30ปีเนี่ยพี่ว่าวก็เฝ้าดูกีฬาตะกร้อมาโดยตลอดเนี่ยพี่ว่าวมองว่าวันนี้ตะกร้อบ้านเราเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างคะพี่เชิญค่ะพี่ค่ะ
ครับ ก็ ถ้าในฐานะส่วนตัวนะฮะก็
ค่ะ
เรามองเรื่องของการพัฒนาเนี่ย
อือฮึ
เราบอกว่าตะกร้อเนี่ยพัฒนาไปไกลมาก
ค่ะ
นะครับตั้งแต่สมัยโน้นที่ เห็นแต่แข่งซีเกม
ค่ะ
ช่วงหลังๆมาก็เข้าสู่เอเชียนเกมแล้วก็แม้แต่เอเชียนบีชเราก็ยังเข้าไปได้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
ค่ะ ค่ะพี่
ก็คือพอเข้าไปแล้วก็ไม่หลุดออกมาพูดถึงการพัฒนาที่เข้าไปสู่ในระดับนานาชาตินะครับ
ค่ะ
แล้วก็มองเห็นในแมตช์แข่งในประเทศก็ ถี่ยิบ นะครับ
ค่ะ
ในส่วนของตัวเองก็ดีใจกับเรื่องพวกนี้ค่อนข้างมากนะครับที่เห็น
ค่ะ
เกมมันเข้าไปสู่ในระดับนานาชาตินะครับ
ค่ะ
ส่วนถึงทางด้านของการ เรื่องของ ความแพร่หลายนะฮะก็เยาวชนก็เท่าที่ดูโรงเรียนต่างๆเดี๋ยวนี้ก็
ค่ะ
หันมาสนับสนุนกีฬาแล้วก็ ในส่วนของตะกร้อเองก็เป็นส่วนหนึ่งของกีฬาที่แต่ละโรงเรียน แต่ละสถาบัน ให้ความสำคัญแล้วก็มีโควต้ามีช้างเผือกตั้งแต่ในระดับ ประถมมัธยมเลยซ้ำไปถ้าพูดถึงแล้วก็ในระดับอุดมศึกษาก็
ค่ะ
ค่อนข้างที่จะ เปิดกว้าง ในการให้ทุนให้เข้าไปสู่ ไปเป็นนักศึกษาที่รับสิทธิพิเศษในส่วนของช้างเผือกนะครับก็ มันถ้ามองในเรื่องการแพร่หลายเนี่ยค่อนข้างที่จะ ผมบอกว่า
ค่ะ
โอกาสที่ดีของเด็กๆเยอะมากนะครับในทุกวันนี้ครับคุณเสิร์ฟครับ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะพี่ว่าวขาวันนี้ถ้าเราจะไม่ถามหัวข้ออันนี้ก็คงจะเชยเพราะว่าบรรยากาศตอนนี้คึกคักกันซะเหลือเกินนะคะของการแข่งขันตะกร้อเซปักตะกร้ออาชีพไทยแลนด์ลีกประจำปีนี้นะคะก็ครบเป็นปีที่12แล้วนะถ้าเทียบกับนักกษัตริย์เนี่ยครบหมดเลยนะชั่วฉลูขานเถาะเลยนะพี่นะวันนี้นะพี่คะ
ครับ
<laughs> พี่คะวันนี้มุมมองของตะกร้อไทยแลนด์ลีกบ้านเราเนี่ยก็เขาใช้ชื่อปะหน้าก่อนว่ามันเป็นอาชีพนะพี่เนาะแล้วก็จัดกันมาเนี่ยปีนี้เป็นปีที่12อะค่ะพี่คะเสิร์ฟเองก็เฝ้าดูอยู่มาเท่ากับ12ปีเหมือนกันนะเสิร์ฟก็อยากจะถามพี่ว่าวนะคะว่าเอ๊ะวันนี้ตะกร้อไทยแลนด์ลีกอาชีพเนี่ยวันนี้ตะกร้ออาชีพเนี่ยเขาจะเป็นอาชีพได้ไหมคะคือจะเป็นได้อย่างยั่งยืนไหมคะพี่คือเป็นได้หรือไม่อย่างไรอะพี่ลองให้เหตุผลนิดนึงได้ไหมคะ
ครับ ครับผม ก็เท่าที่ดูในการเดินทางมา 12 ปีก็เห็นพัฒนาการในการปรับนะครับในส่วนของสมาคมเอง
ค่ะ ค่ะ
ในส่วนของผู้สนับสนุนอย่างการกีฬาประเทศไทยเองก็
อือฮึ
มีการปรับปรุงและก็เปลี่ยนแปลงและก็ค่อนข้างที่จะมองถึงการพัฒนาเนี่ย ถ้ามองเปรียบเทียบในเรื่องของการพัฒนาเนี่ยผมว่าค่อนข้างที่จะดีขึ้น
อืม ค่ะ
ในส่วนของเกมการแข่งขันนะฮะที่เป็นตะกร้อลีกเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แต่ในส่วนอื่นๆเนี่ยผมยังนึกเหมือนกันเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้ลงไปในรายละเอียดที่ค่อนข้างที่มาก
อือฮึ
ในส่วนของคณะกรรมการจัดการแข่งขันหรือใครๆที่ดูแลเรื่องนี้อยู่เนี่ย
ค่ะ
เพราะเท่าที่ผมดูในทุกวันนี้เนี่ยการแข่งขันเนี่ยมันโอเค
ค่ะแล้วมันไม่โอเคอะไรอะพี่ถ้าฮะ
ถือว่ามีการพัฒนาที่มันมากขึ้น ครับ
ถ้าการแข่งขันโอเคแล้วอะไรที่มันไม่โอเคไหมพี่มีอะไรที่รู้สึกไม่โอเคไหมพี่
ครับ ก็ผมว่าองค์ประกอบต่างๆอื่นๆมันยังไม่น่าจะโอเค อย่างโดยเฉพาะกระแสของคนชมคนดูหรืออะไรต่างๆเนี่ย
อ่าฮะ อ่าค่ะพี่
ผมตั้งมองว่าคือกระแสมันไม่แรงเพียงพอผมไม่แน่ใจว่ามันอยู่ในจุดไหนที่ทำให้ตัวนี้เนี่ยมันไม่กระเตื้องขึ้นมันอาจจะเป็นเกม หรือมันอาจจะมีเกมการแข่งขันแบบเยอะเกินไป
อือฮึ
หรือคนสนใจกีฬาชนิดอื่นมันมากเกินไปหรือว่าในลักษณะของ
อือฮึ
หรือคนทำมาหากินมันเยอะเกินไปแล้วก็ถึงไม่มีเวลาที่มาดูกีฬาหรือว่าบางทีเนี่ย
ไม่มีเวลาจะมาชมกีฬาอ่าฮะค่ะ
ใช่ใช่แล้วบางทีเนี่ย
ค่ะ
การประชาสัมพันธ์เนี่ยอาจจะไม่ถึง
อ่าฮะ
คือไม่รู้ว่าจะแข่งตรงไหนเมื่อไรอะไรอย่างเงี้ยในลักษณะตรงเนี้ยเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยผมจะเห็นในส่วนนี้น้อยมาก
อืม อือฮึ
นะครับแล้วก็ ปีแล้วก็ทราบข่าวว่าปีนี้จะมีการถ่ายทอดสดมีโน่นมีนี่ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีๆ
ค่ะ
ในการที่จะเรียกคนเข้าสนามตะกร้อในส่วนนี้เป็นส่วนที่ผม ยังต้องรอการพิสูจน์ว่ามันจะพัฒนาไหมใน เรื่องของกระแสเนี่ยนะ
ค่ะก็จริงๆแล้วเสิร์ฟเห็นตอนนี้นะคะหลายๆหลายๆช่องทางนะคะไม่ว่าจะเป็น
ครับ
ช่องของ T Sport นะคะของการกีฬาเองก็มีการถ่ายทอดแล้วตอนนี้ทางมีถ่ายทอดผ่านเว็บนะคะของ
ครับ
DMI ก็ดีแล้วก็มีสื่อออนไลน์อย่างเสิร์ฟเหมือนกันนะคะพี่คะเราก็ช่วยกันจริงๆแล้วเสิร์ฟก็อยากจะเรียนให้น้องๆที่ฟังอยู่ได้ทราบว่าจริงๆแล้วเนี่ยเสิร์ฟจะบอกว่าวันนี้วันก่อนนะเสิร์ฟได้คุยกับพี่ว่าวนานแล้วเนาะไม่รู้พี่ว่าวจำได้หรือเปล่าเราคุยกันถึงเรื่องตะกร้อว่าตะกร้อทำไมมันเงียบขนาดนี้เนาะพี่ว่าเป็นคนบอกกับเสิร์ฟว่าเสิร์ฟเอ้ยทำไปเถอะน้องอย่าไปเห็นถึงกับหน้าอินหน้าพรมเลยให้คิดคำว่าตะกร้อเนาะเราเหมือนมาจากตะกร้อด้วยกันนั่นแหละค่ะมันเป็นจุดหนึ่งที่เสิร์ฟคิดได้ก็เลยมาประชุมทีมงานกับท่านประธานบริษัทด้วยว่านะวันนี้เราก็เลยเปิดแคมเปญเสิร์ฟชงฟ้าเชียร์ไทยลีกอะค่ะแล้วเสิร์ฟก็มีความรู้สึกว่าเราก็เป็นส่วนหนึ่งเล็กๆอะค่ะพี่ว่าวขาที่วันนี้ทำให้กระแสดีขึ้นแต่วันนี้กระแสจะดีมากขึ้นถ้าน้องๆได้ฟังความวิเคราะห์ของท่านบก.เดลินิวว่าวันนี้เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยมันกำลังไปแนวโน้มที่ดีถูกไหมคะพี่ว่าวขานะคะ
ครับผม
นั้นก็ เองตอนนี้เสิร์ฟเองก็อยากถามพี่ว่าวันนี้เสิร์ฟเองก็เห็นว่าโอเคทุกคนเริ่มช่วยกันแต่ว่ายังมีฟรีทีวีที่เขามักไม่ค่อยออกข่าวเกี่ยวกับตะกร้อเลยนะพี่เนาะ ก็ไม่ค่อยเห็นนะคะเป็นเพราะอะไรตรงเนี้ยพี่ว่าวคะ
ใช่ฮะใช่ คือผมมองในลักษณะของนี้คือฟรีทีวีเนี่ยมันพื้นที่มันจำกัด
อ่าฮะ
คือวันหนึ่งเนี่ยโดยเนื้อหาแล้วสมมติว่ามีแค่2 นาทีเนี่ย
ค่ะ
ทีนี้กระแสกีฬาต่างๆเนี่ย โดนเบียดไปเยอะมากคือเบียดเข้าไปสู่
อือฮึ
เวลาพื้นที่ที่เขามีเนี่ย
อือฮึ
เยอะมากทั้งฟุตบอลทั้งอะไรก็แล้วแต่ว่าไปนะครับคือพื้นที่เขาไม่มีพอถ้าพื้นที่เขาไม่มีเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
โอกาสที่จะมีการถ่ายทอดหรือมาติดตามข่าวสารตะกร้อเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะน้อยก็ต้องเข้าใจในภาพตรงนั้นของทีวีด้วย
พื้นที่ไม่มีหรือว่าเราไม่มีตังค์คะพี่
ครับ
<laughs> ตกลงไม่มีพื้นที่ข่าวเนอะไม่ใช่เกี่ยวกับไม่มีตังค์นะพี่นะโอเค <laughs> พี่คะ
คงไม่ใช่
<laughs> โอเคอันนี้เอาขำๆค่ะพี่
เพราะเห็นใจทีวีเหมือนกันเขาก็พยายามสอบถามนะครับในช่วงที่ผ่านมาที่
<laughs> เห็นใจ ค่ะ
เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาที่มีการคัดชินหลงกับตะกร้อลอดห่วงเนี่ยก็
อ่าฮะ
TNN แล้วก็เคเบิลทีวีหลายๆแห่งก็โทรมาหาก็สอบถามเข้ามาว่ามีการคัดที่ไหนแล้วเขาก็ไปทำข่าวกันก็เราก็ต้องช่วยๆกันอ่ะคุณเสิร์ฟ
ค่ะ อื ม ค่ะพี่ค่ะ
แล้วก็ดีใจนะที่ทางเสิร์ฟชงฟาดได้ โชว์ศักยภาพที่ดีแล้วก็มันเหมือนกับสิ่งที่ คุณเสิร์ฟพูดเมื่อกี้นะฮะ
ค่ะ
ก็คือว่าถ้าเราไม่ช่วยกันในบางทีเนี่ยตะกร้อเนี่ย มันอาจจะไม่สนุก
ค่ะ
มันอาจจะพัฒนาไปไกลหรือแพร่หลายไปไกลแต่ว่ามันไม่สนุกสำหรับเกมที่คนจะมาดูเพราะว่ามันไม่มีคนมาดู
ค่ะ ค่ะ
ทุกฝ่ายต้องช่วยกัน
ค่ะพี่ค่ะ
ก็ยังยืนยันคำเดิมว่าถ้าสมมติว่าคือเราเกิดมาจากตะกร้อเราก็
ค่ะ
ชอบดูตะกร้อมาตั้งแต่ปีแรกๆสมัยสบทสมัย มาสด้า on Thailand ครั้งแรก
มาสด้าออไทยแลนด์ใช่ค่ะค่ะ
ใช่แล้วก็ติดตาม
ค่ะ
ที่เราแพ้ในเอเชียนเกมแพ้ที่จีน
อือฮึค่ะ
แพ้เอเชียนเกมที่ฮิโรชิมาแล้วก็มาแพ้ซีเกมที่มะนิลาอะไรเงี้ยเราก็ไปนั่งอยู่ใน
ค่ะ ค่ะ
มีส่วนร่วมในการไปทำข่าวตรงนั้นแล้วก็มีความรู้สึกว่า คือสมัยก่อนไม่เคยรักตะกร้อเลย
อือฮึ
ไม่เคยรู้จักไม่ค่อย ได้สนิทสนมกับกีฬาชนิดนี้เลย
นั่นน่ะสิคะแล้ว
พอหลังจากตรงโน้นมาปี 33 ที่เห็นเอเชียนเกมที่เราแพ้แล้วก็
ค่ะ
ฮิโรชิมาเห็นมะนิลาเกมอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็เลยชอบแล้วก็รักมาตลอดฮะแล้วก็มาดูมาสด้า
อือฮึ
on Thailand มาโน่นนี่แล้วก็สพทเด็กๆหลายคนนะที่เราเคยดูในสมัยที่แข่งสพทเนี่ย
ค่ะ
ทุกวันนี้เนี่ยอายุมากแล้วนะ30-40แล้ว
<chuckles> ค่ะพี่
ครับก็ถือว่าเราได้เห็นพัฒนาการเด็กๆกลุ่มนั้นแล้วก็มีความยินดีที่เขาประสบความสำเร็จในวันนี้ด้วย
ค่ะ
ครับ
ได้ได้ค่ะพี่ว่าวค่ะรบกวนอีกคำถามหนึ่งคืออย่างนี้ค่ะพี่ว่าวค่ะน้องๆหลายคนก็ถามผ่านทางเสิร์ฟชงฟ้ามาตลอดว่าเอ๊ะเขาก็แข่งกันไปเมื่อวันเสาร์เนอะทำไมในสื่อของสิ่งพิมพ์มหาหนังสือพิมพ์เนี่ยไม่ค่อยเห็นเลยนะคะเสิร์ฟเองก็ไม่รู้จะตอบยังไงเสิร์ฟก็เลยต้องมารบกวนเรียนถามพี่ว่าวในรายการว่าเขาก็บอกว่าเอ๊ะทำไมเดลินิวเนี่ยก็มีล็อกคอตะกร้อแต่ไงกีฬาเนี่ยมันแข่งเสร็จวันเสาร์แล้วกว่าจะได้อ่านตั้งวันพุธเนี่ยมันเหมือนมันไม่กระชับฉับไวแล้วก็คือแบบทันท่วงทีหรือแบบเขาก็อยากเห็นทีมเขามีชื่ออะไรอย่างเงี้ยพี่ว่าลองอธิบายให้น้องๆที่ฟังตรงไฟเสียงนี้อยู่ดีไหมคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นคะพี่เกี่ยวกับล็อกคอตะกร้อนะคะ
ครับ ครับ ได้ได้
ค่ะ
ได้ครับคือจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องแยกเป็นสองส่วนนะการทำงานของหนังสือพิมพ์เลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนแรกคือส่วนเนื้อหาของข่าวจริงๆแล้วเนี่ยจริงๆมันถ้าแข่งวันเสาร์เนี่ย
ค่ะ
ควรจะได้อ่านไม่เกินวันจันทร์
อือฮึ
โดยปกตินะฮะควรจะได้อ่านไม่เกินวันจันทร์แต่ทีนี้เนี่ย
ค่ะ
ในการทำงานของหนังสือพิมพ์ต่างๆเนี่ยก็อยู่ที่เงื่อนเวลาด้วยพอเราทำงานแข่งกับเวลาอย่างสมมติว่าฉบับที่เป็นฉบับบ่ายที่จะออกไปสู่ต่างจังหวัดเนี่ยเราปิดแค่
อืม ค่ะ
2 ทุ่ม
ค่ะ
ในการทำงานเนี่ยพูดถึงเรื่องข่าวก่อนนะฮะ
อือฮึ ค่ะค่ะ
เราปิดแค่ 2 ทุ่มแต่ทีนี้เนี่ยเกมการแข่งขันบางแห่งเนี่ย
ค่ะ
เลิก 2 ทุ่มครึ่ง 3 ทุ่มอะไรเงี้ยต่างๆนานาแล้วเนี่ยเราไม่สามารถที่จะไป
ค่ะ
เก็บข่าวตรงนี้มาลงได้มันก็เลยดูเหมือนช้าไป
อืม ค่ะ
ซึ่งเงื่อนไขตรงนี้เป็นเงื่อนไขของการทำงาน ในหนังสือพิมพ์ นะครับแล้วก็ส่วนทางด้านอื่นๆก็คืออย่างสมมติคอลัมน์เราเนี่ยเราก็พยายามที่จะ
ค่ะ
เก็บรายละเอียด
อือฮึ
ทุกอย่างที่มีในวงการตะกร้อนะครับ
ค่ะ
อาจจะช้าบ้าง
ค่ะ
จริงๆมันลงวันพุธเนี่ยเพราะว่าเรา ได้พื้นที่เราได้ล็อกพื้นที่พุธพฤหัสศุกร์เท่านั้นเอง
อ๋อมันเป็น
มันไม่มีคอลัมน์ใช่มันไม่มีคอลัมน์อังคารหรือจันทร์หรืออะไรอะ
อ๋อเขามีคอลัมน์ขาประจำกันอยู่เนาะ
ที่มันเป็นพื้นที่ที่เราสามารถรองรับได้
ใช่ไหมคะมันก็ต้องแบ่งกันละแบ่งเค้กกันไปอะค่ะ
ใช่ใช่ใช่ ครับ
น้องๆที่ถามมาว่าจะรอติดตามนี่เขารอซื้อหนังสือพิมพ์เดลินิวกันเยอะมากเลยนั่นเดี๋ยวพี่เสิร์ฟจะพูดผ่านรายการนะคะว่าวันนี้ใครอยากชมข่าวตะกร้อไทยลีกในล็อกคอตะกร้อของเดลินิวซื้อทุกวันพุธเลยนะพี่นะเอาว่าพุธพฤหัสศุกร์ใช่ไหมพี่นะอ่านะคะนั่นก็เตรียมไปที่แผงกันได้เลยถ้าช้าอาจหมดนะเราขายดีเนาะพี่เนาะได้ค่ะขอ
อืมอืม จ้ะ ครับ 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 <laughs>
พี่คะเสิร์ฟคงต้องรบกวนคำถามสุดท้ายแล้วค่ะพี่สุดท้ายนี้ก็คืออยากให้พี่ฝากเกี่ยวกับเรื่องตะกร้อไว้ให้กับน้องๆที่กำลังจะมาแบบแทนรุ่นใหม่ๆว่าเขาควรจะยังไงกันดีหมายถึงว่าวันนี้ถ้าเขามาเลือกที่จะเล่นตะกร้อเนี่ยเขามาถูกทางไหมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ประมาณนี้ให้พี่ว่าวช่วยฝากอะไรเกี่ยวกับเรื่องตะกร้อไว้ให้น้องๆฟังหน่อยอะค่ะพี่ว่าว
ก็อย่างที่บอกไว้นะฮะว่าเราติดตามตะกร้อเนี่ยมานานมากบางคนอาจจะยังไม่เกิดด้วยซ้ำไปโดยเฉพาะนักกีฬาระดับเยาวชนเนี่ย
ค่ะ อือฮะ ค่ะ
ที่กำลังเล่นอยู่ทุกวันนี้นะฮะ ก็อยากจะฝากบอกว่ากีฬาตะกร้อเป็นกีฬาที่ดีมีอนาคต
ค่ะ
แล้วบางคนเนี่ยสามารถสร้างรายได้ให้กับตัวเองเป็นกอบเป็นกำเลยนะ
อืม ค่ะ
ในส่วนที่ผ่านมานะฮะช่วง10
ค่ะ
ปี 20 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย น้องๆที่กำลังจะเล่นตะกร้อหรือกำลังเล่นอยู่หรือกำลังจะหัดเล่นหรือกำลังตัดสินใจถ้าไม่มีกีฬาใดๆที่ตัวเองสามารถที่จะเล่นได้อย่างดีก็ลองฝึกตะกร้อนะครับเพราะตะกร้อเนี่ยมีอนาคตแน่ๆอย่างที่บอกไปว่าทุกวันนี้เนี่ยโรงเรียนต่างๆเนี่ยอ้าแขนรับเลย
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
นะครับสำหรับคนที่เก่งตะกร้อจริงๆแล้วก็สถาบันอุดมศึกษาต่างๆเนี่ยอ้าแขนรับเลย
อ่า
บางทีเนี่ยบางสถาบันในระดับอุดมศึกษาเนี่ยให้ทุนเรียนตรีปริญญาโทปริญญาเอกด้วยซ้ำไป
อืมค่ะพี่
เพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนฮะเกมการแข่งขันมีรองรับถึงระดับเอเชียนเกมระดับทวีปเนี่ยก็ไม่ใช่ธรรมดามันไม่มีกีฬาไม่กี่ชนิดที่สามารถที่จะเข้าไปถึงระดับนี้ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยการเล่นตะกร้อในวันนี้เนี่ย มีอนาคตแน่ๆแล้วก็อยากฝากเป็นกำลังใจทุกคนนะฮะ
ค่ะ
ว่าให้ตั้งใจนะครับมีโอกาสที่ดีรออยู่ข้างหน้าเยอะมากครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณพี่ว่าวมากนะคะคุณเลอภพโสรัตน์นะคะบรรณาธิการฝ่ายข่าวกีฬาหนังสือพิมพ์เดลินิวส์นะคะวันนี้อาจจะเป็นประโยคไม่บ้างไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับน้องๆที่ฟังอยู่และใครที่กำลังอยากเล่นกีฬาตะกร้อแล้วเพื่อความเป็นอาชีพแล้วเพื่อความสูงสุดเป็นเลิศนะคะวันนี้พี่เสิร์ฟคิดว่าน่าได้ข้อคิดดีๆมากๆเลยค่ะจากพี่ว่าวของเรานะคะพี่ว่าวขาเสิร์ฟต้องกราบขอบพระคุณมากๆนะคะโอกาสหน้าถ้าเสิร์ฟมีอะไรข้องใจอีกคงจะต้องรบกวนพี่ว่าวอีกครั้งนะคะพี่ว่าวขา
ครับยินดีกับคุณเสิร์ฟครับแล้วก็ขอบคุณทีมงานด้วยครับผม
ค่ะ ค่ะขอบพระ ค่ะขอบพระคุณกับพี่ว่าวรักษาสุขภาพนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ ยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ